เซียนบ่เซียนมึงเคยเบิ่งตัว จำหน้านำไว้
บ่จำ
กูจำบ่เป็น
จำบ่เป็นจำบ่เป็นแล้วมึงใส่ส่วนใดอันบวกเลขอะบัดนี้ ใส่ส่วนขา
โอ้ไห้ไห้ไฟเฮ็ดก็ เชิญเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใส่เห็นอย่าง
ช้างมันสมองมันดี ไม่ต้องใส่หรอก
สมอง
เอาตัวนี้ใส่
ใส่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  น้ำใหม่รอฟัง
ใส่ใส่ไปก่อน
อันนี้แนววีเว้ยเอาไว้เอาวีวีมาวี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  คุกถังกระมัง
โอ้ ว่าแต่
ไปอยู่ว่าสินีโม
น้องไฟได้ปลาอิหยังโอ้ยมีแต่ปลาเข็งสิกินจั่งใด
กินได้เหรอเนาะกินเบอร์โตเลย
กูสิเป่าควันไปทางอื่นเลยควันมาหากู
โอ้
อย่าเป่า
ฟืนมันเปียกมันก็บ่อันนี้ดอก
เฮ้ย
มันบ่ติดง่าย
ปืนบ่เปียก เอาไฟบ้างก่อน
ควัน
นี่น้ำ
ควันพอดัง
ขึ้นนี่น้ำ จมมาเลยสู่ผู้สาว
กูก็ว่าฉลาดอยู่กันล่ะ
มันต้องเอาฟืนใส่หลายหลายมันจั่งสิติด
ซ้ำนีละแต่อย่าไปพัดมัน
ตัวนี้มันยังข้างเออ
โอ้ยมันเป็นฐาน
งูแล้วเอาไปยังข้างถึง
ไก่ไฟมันลุกเหรอเนาะ
เอาก้อนตีไปแพ้กู
ที่จะไปแล้ว
ไม่ไม่สิไม่สิเอ่ยกูตอนไหนแปะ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 
แบ่งแพ้จริงๆแบ่งแพ้
โอ้
ลบระบาดกูซีวีละ
มันบ่ติดดอกมันต้องให้ใส่อันนี้
กูว่าถือกูคนเดียวแหละ
ตีดแล้วตีด
ถือกูคนเดียวแหละเดี๋ยวกู
เดี๋ยวไปหมดแล้วไปแล้วไปไป
บอกูสินั่งนี้
เออ เขาฉีดจะขึ้นไป เดี๋ยวมันไปได้
อืมบ่เบิ่ง
ทาก่อน ทามันแดงก่อนแดงก่อนสิไปเอาแนววีมันก่อน เข้าไปกับซู
ออกไปออกไปออกไป
ปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อน
มันออกไป ออกไป
กูปัญญาอ่อนเลยอ่ะ แบ่งเพื่อนกูมีของขวัญเนี่ย
ว่าแต่ได้ปลาข่อใหญ่มาติ
ยายบอกไว้น้ำแล้วนี่
โอ้ตัวถ่ออิหยังกินได้บ่บุนี่
บอกให้ไต บอกให้ไต
หอยใต้ หอยเมืองใต้
บอกให้ตาย
เกี่ยวอย่างนั้น
ตีเบิดนี่ละอย่าเฝ้า
เกี่ยวอย่างนั้นนี่
บ้าเออกูอยากให้แบบแมงคามึงบินมาแบบกูใช้มันมาอยู่มึงดี ไอ้มันมันยืนเบิ่งมึงนี้ บ่ให้มันอยู่ทั้งนี้
จะหน่อยแมงบินมาเป๊ะลง บ่อย
ไม่คำยาง
ไม่ทำยาก
เอาออกมาทัน แบบกิ่งลงไปในหาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไก่บอกกินแต่หนูกิน เห็นมันกิน
ยิบ
เดี๋ยวมันกันเนี่ยเดี๋ยวมันกันแลนมา
แลนบินมาโชกไปอัน
สองสี่หก
แต่บางหนึ่งมีเจ็ดตัวแต่ตัวนั้นทิ่มเลย แสดงว่าถ้าถ้าถ้าตัวนั้นบ่ตกดินมาเก่าเลยสามตัว
เขาก็ต้องเขาก็ต้องเป่าเอาสิ
รอมาเก่าเลย
งั้นไฟมันแรงแล้วนะมันก็ไหม้ดอก
ผันมาหากูว่ะ
ทำเลยจ้ะ
กินมากินเจียวอะ
อืมคือกัน
แค่กินมันก็เค็มอ่ะ
มาเสียมึงจะพูดพอดีเลย
แค่กิน
หน้าตามีพิรุธนะเนี่ย
แค่กินก็เค็มแล้วเนี่ย
มันเป็นตาได้กินบ่ล่ะ
ไม่กินควันเนี่ย
ปูเลามาหยัง
พูดเพื่อพอดีว่า
ตัวใหญ่ก็แบ่งออกเป็นสามส่วนติล่ะ
อู้มีตัวใหญ่สุดผมมึงมึงเดี๋ยว
ก็ตัวใหญ่เฮ็ดเป็นสาม สามกอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
มันต้องมีเศษตัวหนึ่ง
บักเก่าบักเก่าเอาเศษไป
ไผเสียวเศษ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวกู บักเก่า บักเก่าแล้วล่ะเดี๋ยว
อืม
แล้วมันติดเหนียงเนี่ยเขา
อุ้ยเหลือง
เข้านำถุงเด้อ
มันกินเขา
สามมัน
ก็แบ่งใส่ถุงติล่ะ ไผสิเอาตัวใด
นี่อย่างแล้ว
ค่ำแล้วเมือบ้าน
แล้วก็ขับอย่าง ตัวหนึ่ง
ระวังมันบาดมือเด้อ
ตัวหนึ่ง
คนละสองคนละสอง
สองก่อน
สอง
สองเหลือจะโต
หนึ่งสองสามสี่ห้า
คนละโตก่อน ไปไหมก่อน
คนละตัวตัวตัวนี้นะกัน สองตัว
สองตัว
เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดเออ ยี่สิบ
ไผสิเอาคนละตัวน่ะ สองคนน่ะ
ไปละ ไปเลยเย่ไป
เอาถุงใส่แล้วก็เมือบัด
เฮ้ย
เฮ้ยเตะขี้ไก่วะ
จี ขาจี
พี่ถุงกูมันบ่เออถุง
แล้วก็เอาใส่ถุงเมือย่างอยู่บ้าน
โอ้ป้าไก่แล้วแล้ว
โอ้ยเบียด
ป้าคู่ไก่ซุกกันเนี่ย
พากันย่างบักหอยปิ้งปลา
ย่าง ทุ่งย่าง กูก็หาตี
โอ้ยควันเข้าตากู
เขา
บ่ได้กินง่ายดอก
ตัวแต่
แต่ก็ฮุบเขาไว้ล่ะ
ปิ้งหลายประเภท
จั่งซั้นตั่วมันจั่งสิได้กินง่ายง่าย
ปิงลาดประเภท
แล้วตอนนั้นอ่างแล้ว
มันตายกว่างูล่ะ
เอาเกลือมาเลย
เอามาใส่
มีนางไปเอา
เอาเกลือมาเลย